แบ็กซ้ายตัวเติมเบอร์ 1 ของโลกมาเซโล แกกลับไปเล่นที่บราซิลแล้วกับฟลูมิเนนเซ่สโมสรแรกของแกแต่ผลงานที่ยุโรปยังไม่มีใครลืม มาเซโลบุกยุโรปตั้งแต่ 18 เท่านั้น เครือข่ายแมวมองของรีลมาดริดและทางบราซิลนี่สุดจริง หาของดีได้ตลอดเลยจากบราซิล ตอนนั้นแกรับไม้ต่อจากตำนานบราซิลอีกคน แต่คนนี้มีโคนขาเท่าต้นมะม่วง นั่นคือโรเบโต คาร์ลอสดูสภาพตอนนั้นไม่คิดว่าแกจะเมฟได้ขนาดนี้ ตอนนั้นแกมาเซ็นกับรีลมาดริดในปี 2006 แล้วก็อยู่ยงยาวนานมาก แบบใครมาโค่นก็ไม่ลง ตั้งแต่หัวยังไม่ฟู จนฟูฟ่องเป็นภาพจำแกเลย แกอยู่ถึงปี 2022 เลยนะ มาตอน 18 ออกจากสโมสรรีลมาดริดตอนอายุ 34 ผลงานก็ไม่มีอะไรมาก แกได้แชมเปี้ยนลีกถึง 5 สมัย โคตรเยอะเลย บอลลีกแกได้ 6 สมัย บอลถ้วยสเปนแกจัดไปอีก 2 สมัย ใน 16 ฤดูกาลรับไป 25 แชมป์ดูจริง ช่วงแกพีคถือว่าแกคือแบ็กซ้ายเบอร์ 1 ของโลกเลยละครบเครื่องคลาสสิก เติมเกมรุกได้สะใจ บุกได้แบบเดือดเดือดแล้วก็ลงไม่ทันด้วยนะจานยอก แต่เรื่องนี้แกยอมรับนะ ว่าช่วงแรกที่แกมารีมาดริดหลายครั้งแกลงไม่ทัน แกจะโดนคันนาวาโรตะคอกใส่ประจำ ถึงอย่างไรแกเล่นบอลด้วยความสุข ประสานงานกับเพื่อนได้ดีมาก เซนบอลทันกัน แกเคยขึ้นมาเป็นกัปตันของรีมาดริดด้วย แฟนบอลคุยกันว่า แกเก่งกว่ารุ่นพี่แกอย่างโรเบโต คาร์ลอสอีกนะ ก็น่าจะจริง เพราะภาพรวมแกดูครบเครื่องกว่า ลื่นไหลกว่า การรักษามาตรฐานแกก็ทำได้ดีกว่ามาฟังกันว่า คนที่เคยใกล้ชิดกับแกพูดถึงแกไว้ยังไง โรแบร์โต คาร์ลอสคิดว่ามาเซโลคือแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดตลอดกาล ตอนแรกที่จอยกันแกชอบน้องมาก บอกตลอดว่าถ้าเก่งจริงต้องทำให้ได้อย่างแก คาร์โล อันเชลอตติ บอกว่ามาเซโลเป็นตำนาน และเป็นเพื่อนที่ดีของเขา อันนี้โค้ชชมเอง คริสเตียโน่ โรนัลโดบอกว่ามาเซโลเป็นมากกว่าเพื่อนร่วมทีม เขาคือน้องชายที่ฟุตบอลมอบให้กับเขาก็จริง เล่นด้วยกันสนุกมาก ราฟาเอล วารานบอกว่ามาเซโลเป็นแบ็กซ้ายที่สามารถเติมเกมบุกได้ตลอด อันนี้จานไม่เถียงเติมทั้งเกม แซมบ้าของแท้ลีลาบราซิลถึงกระดูกที่มีแพ็กเกจโจมตี เติมบุกได้มันกว่าปีกอาชีพหลายหลายคน แกคือตัวรุกระดับโลกที่เล่นเกมรับได้นิดหน่อย